Sarajab ea Sports Game. มันถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้ว อุ้ย อุ้ย นี่มายินดีต้อนรับเราซะแล้วครับ อุ้ย หัวโล้นๆอย่างนี้ ซีซูซีซู
On est là pour parler tactique aujourd'hui.
เฮ้ย
Cela peut paraître ennuyeux, mais au contraire. La tactique, ce n'est pas seulement des datas et des réunions sans fin. Il faut voir le football sous un autre angle. Dans le haut niveau, le foot se joue aussi dans la tête. L'intelligence de jeu est aussi importante que la technique. La tactique au haut niveau, c'est ce qui fait la différence. C'est ça qui rend beau le football. Le football, c'est aussi la tactique.
นี่เอาละครับ
Elle s'applique sur deux phases.
มันเริ่มต้นกันแล้ว
Quand tu as le ballon,
เขาเรียกนะประวัติศาสตร์หน้าใหม่มันเริ่มต้นกันแล้วสุดหล่อมันต้องเป็นกระผมเท่านั้น
individuellement et collectivement.
เฮ้ย ดูเทนนี่เทนปั่นฟรีคิกอันนี้อะไรอะ
Attaque,
จูดเบล วินดี้
comment tu défends?
อุ้ย หัวทิ่มมาแล้ว
Par exemple, sur le deuxième ballon.
โอ้โห
Restez simple. Celui qui a les cartes en main, c'est le joueur. Toujours. L'important, c'est que le message soit clair
นี่อะไรจูดเบลเข้าไปใส่เข้าไปเด
pour tes joueurs. Vas-y, sois curieux, ouvert, observe.
โหดูมันมีอะไรใหม่ให้เราลองเล่นเต็มไปหมดเลย นะครับ
Il y a mille possibilités, mille formules. Il ne faut pas être conventionnel. Joue ton jeu.
Play your game.
Welcome to the club.
นี่ welcome to the club Welcome to the club จัดไปซีดาน แต่ผมอาจจะไม่ได้ไปทางนั้นเลยซีดาน คือผมจะไปทางเปิดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยได้ปะตอนเนี้ยแล้วจะเปิดแล้วด้วย ตอนเนี้ยไม่ไหวละ อัปเดตออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์หน่อยได้ไหมเอาครับก็สวัสดีตอนชม game fc 25 นะครับ โอ้โห เรามาเป็น Ultimate Team กันดีกว่า คุณผู้ชมถือว่าผมรอ game มันลดอยู่เนิ่นนานจนได้เลิกในการมาเปิดการ์ดสักทีครับ ผมซัดเลย เอาไว้หนึ่งนะ เราอังกฤษอยู่แล้ว เรามันสายอังกฤษอยู่แล้ว นี่ถือว่ามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะครับ อุ้ยนี่เขาเขาเขาแจกตัวเลย แต่ประเด็นคือสิ่งที่สำคัญไม่เกี่ยวกับการแจกตัวแล้วที่แจกตัวไปก็ไม่ได้ใช้เข้าใจไหม เราจะต้องไปเปิดการ์ด คือผมกระเสือกกระสนในการเปิดการ์ดมาก กระเสือกกระสนคืออะไรวะ ไม่ต้องมาส่งมาสอนหรอกกูเล่นมากี่ภาคแล้วน้อง อุ้ยดูเขาแจกตัวอะไรเต็มไปหมดเลยครับ เอาซานี่มาก่อนเลยกันครับ well done well done bro อุ้ย ไม่เลือกหรอกนี่ต้องอิตาลีครับแล้วก็อุ้ยเสื้อบาซ่าสวยครับเสื้อบาซ่าดีกว่าไปก็เยอรมนีอุ้ยมีบาเยิร์นด้วยแต่ว่าเยอรมันดีกว่าโอเค no skip หมด skip หมดเล่นมากี่ภาคแล้ว เอาเข้ามาให้หมดบรึบ บรึบบรึบ อุ้ย อันนี้แจกเหรอ อะไรครับ โอ้ได้ซีซูมานะครับเอามาเล่นได้นะครับ ยี่สิบห้าเบคแฮมโอเค อ๋อคือเลือกได้สามตัวนะครับแน่นอนเราต้องเลือกซีซูอยู่ละ อ๋อแล้วโอเคผมแค่กด confirm ก็จบ โอเคอย่างน้อยได้ตัวยืมนะครับ อืม โอเคเลือกจูดเบลครับ เฮ้ยผมได้ตัวฟรีเป็นจูดเบลครับโอ้กองกลางผมตึงๆเลยนะคุณผู้ชมยังไม่ได้เริ่มเกมเลย มันต้อง play now อยู่แล้วคุณผู้ชมเห็นไอ้สี่ สี่พันหกร้อย points นั่นไหมคือเราไม่ต้องยังไม่ได้เล่นยังไม่อะไรเลยนะครับคุณผู้ชมผมจะถลุงไอ้ สี่พันหกร้อย point นั่นนะครับอุ้ยอ๋อนี่เราได้การ์ดมาเปิดด้วยครับเขาได้การ์ดแถมด้วยอุ้ยงั้นจัดไปเลย จัดไปเลยเราเราเน้นแบบว่าของดีๆนะครับ ultimate อะไรอ่ะโอเคมันแจกเสื้อใช่ครับ เข้าใจผิดเล็กน้อยอุ้ยอุ้ยได้ ได้ซันติคาโซล่าครับโอ้โหคือจากรูปโปรไฟล์แกนี่คือไม่ไหวแล้วนะครับหัวทองมาแต่ไกลอุ้ยได้เจ้าในเวสนะครับ โอเค เราไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพราะว่าอะไรรู้ว่าเราจะถลุงแบบจำนับจำนับ นี่ถือว่าเป็นการเปิดการ์ดแบบว่าครั้งแรก ของผมกับการเล่นอุ้ย walk out เหรออ๋อแต่มันก็ไม่น่าปะมันแค่แปดสิบสามเองอะ นี่ไงจริงด้วยแปดสิบสามเอง skip กระจายเดี๋ยวผมเคลียร์ล็อตให้หมดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ไปเปิดกันแบบเต็มๆครับเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้สิ่งที่น่ามองสิ่งที่น่ามองคือการที่เราจะถลุงเงิน สี่พัน point นั้นให้อย่างกระจุย skip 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 มามันถึงเวลาแล้ว ชื่นใจว่ะอุ๊ยมีโอเคตังเรายังไม่มีนะครับ ไม่เป็นไร สิบบาทยังไม่มีเลยอุ้ยคุณผู้ชมเราจะสอยแพ็คอะไรดีครับ ผมสองแพ็คจบเลยดีกว่าให้มันจบจบไปให้จบที่รุ่นเราผมซัดแพ็คนี้ก่อนเลย อือหือ ซัดผมซัด โบเปิดฟีฟ่ามาขอหน่อยนี่ไงมีสีเลยเอาวะเอาวะโอ้โห goalkeeper เลยเหรอ อุ้ยกูตัว วู้ฮู้ กูตัวครับกูตัว โอเคที่เหลือต้องดูว่าได้ใครนะคุณผู้ชมฮะอุ้ยได้รีซอนแต่แต่ประเด็นคืออุ้ย ไม่คือได้ตัวดีๆแต่ก็คือมันไม่จำเป็นต้องมีโกสองคนก็ได้ไงคือทำไมเอาโกลงพร้อมกันอย่างนี้เหรอ อุ้ยแต่ขายได้นี่ไงคุณผู้ชมโอ้ เจ็ดหมื่นครับ โอเค ไปไปไปคนแรกเลย สุดหล่อคนนี้ไปเลยครับไปแจกโชค เอาไปหมื่นห้าไปกันเอง ราคาย่อมเยา โอเคแป๊บเดียวก็น่าจะออกแล้วนะครับ เพราะว่าตั้งใจตั้งใจ โอ้ยนี่เราได้ โอ้ ผมได้มาเล่นเลยนะครับ แล้วกูตัวผมก็คิดว่าผมจะมาเล่นด้วย เจ็ดหมื่นห้าลั่นลั่นคุ้มคุ้มมันถึงเวลาแล้ว เราซัดแพ็คนี้ เอ้ยแต่ผมว่าถ้าเราซัดแพ็คนี้ คือผมก็อาจจะไม่ได้ตัวอะไรเลยนะครับ หรือเปล่า แต่มันมาขนาดนี้แล้วอะซัดดิ ไม่สนหรอก กูกด กูกด โบะว้ายเออตำนาน ใครนั่นแหละ กองหลังครับ ใครปุโยเหรอ
You know, it's always great time for Slav polka.
สามตัว โอ้ได้เฮียโร่ครับ โอ้ยได้เดปอครับ คือรู้สึกว่าเกลือ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราได้เวียรี่ แล้วก็เฮียโร่เดปอนะ เดี๋ยวไปจัดทีมกันดีกว่าคุณผู้ชม โอ้โหถลุงเงินแบบรวดเร็วทันใจขับถ่ายเป็นก้อนจริงๆ ไป เราซัดให้หมดเลยครับ ให้มันจบๆไป อุ้ย ได้เลวานมาด้วยครับ โอเค ผมได้กองหน้า สวยสวยสวย เราไปจัด cross battle ของผมกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวขอจัดตัวแป๊บหนึ่งครับ โอเค ทีมเราก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมคิดว่า เดี๋ยวจะไปโชว์แมตช์สักเกมแล้วกันครับ แล้วก็เมื่อกี้ผม เอ่อ จัดเงินด่วนไป เดี๋ยวมาเปิดไอแพ็คสามสิบ กับแพ็คสิบ บาทกันดีกว่า สิบ บาทคอย สิบ คอยกับ สามสิบ คอยไหนดูซิเฮ้ย คุณผู้ชมทำเป็นเล่นอย่าไปดูถูกนะครับ ไอแพ็คที่เนี่ยเขาโผล่ๆมาอย่างเงี้ยมันได้ตัวดีนะ มาเฮ้ยแต่เป็นตัวผู้หญิงหรือเปล่า โอ้เป็นผู้หญิงนะครับ แต่ใครก็ไม่รู้ นี่มันใช่เล่นที่ไหนแล้ว เห็นไหมแปดสิบกว่า ก็ได้ตัวมาเอามา เอส บี ซี ได้นะครับ สิบบาท ไป ซี บี ลาลิก้าสเปนครับ ใครวะเขาไม่ใช่ ลาลิก้าสเปนนะลีกเอิงครับ ลีกเอิงฝรั่งเศส โอเค ผมเอามาเล่นต่อได้เนี่ย นี้ขายได้ไหมเนี่ย มา เดี๋ยวผมไปจัดโชว์แมตช์สักเกมสองเกมแล้วกันนะคุณผู้ชม ว้าว นี่ Hold to skip ไป โอเคผมไม่ต้องปรับอะไรนะครับแล้วก็มุมกล้องนี่เดี๋ยวค่อยปรับทีหลังแล้วกัน อุ้ย อุ้ยเปิดมาโดนก่อนเลยครับอือหือมาเร็วเค็มเร็วแล้วเป็นลาสมุสไฮรุนอุ้ยถือว่าอยู่ในเกมก็ มา บอกเลยว่า เดี๋ยวรู้จัก เดี๋ยวรู้จัก จุดโทษโทษทีจุดโทษเสียเสียเหลี่ยมก็จุดโทษอยู่แล้ว เลวี่ เลวานดอฟสกี้ ไปแล้วหนึ่งโลกบอกเลยโอ้โหไม่ได้คณามือหรอกของแท้ของแท้ ไหนอะเปิดไปเลย นี่อะมันต้องให้คนหัวเหม่งเขาเปิดอะไปละ เอ้าคือโอ้โห มันในตัวห้อยหน้าผมมันไม่ใช่ โอ้โหโดนอีกแล้วครับเดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องก่อนดีกว่าคุณผู้ชมผมรู้สึกว่ามัน มันมันดึงมันดึง ความสามารถผมออกไป บังอาจนัก ไปจูดเบล จูดเบล ไปละ อืม มาเด้ ไปพี่ลอนซ่า บราฮิม หลุดเด้ เวียรี่ ใกล้เคียง เมดี้เมบีเมบีช็อตเออเปิดอะไรโรเดโกเดปอนะเว้ยกระโดดข้ามหัวไปหน่อยพ่อหนุ่ม ฮึบเรวาน ถึงไหมอือหือ อุ้ยตัดไม่ได้ อ้าวเสร็จเด้ ทำไปเป็นคองเกม โทษทีนะโอ้โห โอ้ไม่ถึงครับ บาฮิม มาเด้ รอลุ้นนับ วิ ปฏิเสธพ่อหนุ่ม อะไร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 มาดิ โควาชิต ไปไหนไปเดปอ โอ้โหตัดแล้วหลุดเลย เลวี่ไปแล้ว power shot โชว์ไปหน่อยพ่อหนุ่ม นี่ไง เดี๋ยวโล โรเดโก้อือหือ มาเด้มาเด้ เลวานเอาละไป ซัดไปก่อน ซัดไปก่อนเจอซีซูไปเด้เปิดไปก่อนหนึ่งลูกพ่อหนุ่ม ซีซู ยกหายได้พ่อหนุ่ม ไปแล้วเลวัน กด อุ้ย โอ้โห ปฏิเสธว่ะ ขออนุญาต เริ่มเกมด้วยการชัยชนะ เอ้า แล้ว จูด ไปไหน จูดนะเว้ย รู้จักเปล่า no จูด no party อ่ะพ่อหนุ่ม เนี่ย ไปละ ไปละ no จูด no party no จูด โอ้โห เซฟได้ ลอดมุด เยี่ยม ไป เดี๋ยวปอ ออกบอล ไปดิ ไปดิ เวียรี่ เสาแรก อุ้ย อื้อ อื้อ เอาไปก่อน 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 เลวี่ อื้อหือ เวียรี่ ไป อู้ชัวร์ อืม ใส่ได้ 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 เล่นไม่อย่างนี้ไปไหน เออ อุ้ยสวย ไปแล้วครับ เตนฮาร์ด ไป เตนฮาร์ดเติม อุ้ย เรียบร้อยดิ โอ้โห เตนฮาร์ด โอ้โห มาให้คริสเตียน วีเอรี่ สัตว์ไปแล้วครับ แซงแล้วคุณผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวปอเขาตึง เฮ้ย โอ้ยคมยังวะ ใครวะ โอ้โห ยิงคาร์ดี้ครับ คมมากลูกนี้ สวย ไป ดักดักบอลเยี่ยมมากเตนฮาร์ด โอ้โห โดนอ่านคืนครับ หมดเวลา เอ้ย หลุด โอ้โห เฮีย นาทีสุดท้ายเลย อื้อหือ แพ้ครับ เปิดเกมแรกมาด้วยการ โอ้โห แพ้อย่างสุดตึง โอเคครับ คือกูตัวมันก็ยังขายไม่ได้นะคุณผู้ชม เพราะว่าเนี่ยตลาดมันยังไม่มีขายแล้วผมก็ไม่กล้า เอ้ย นี่ไงมีคนขายแล้ว มีคนเปิด มีคนเปิดก็แค่มีคนตาม แค่นั้นเองปะ เจ็ดหมื่นห้าพัน พ่อหนุ่ม นะครับ ก็จบกันไปแล้วกับ ฟีฟ่า ยี่สิบห้า นะครับ สำหรับ อี พี แรกของเรานี่ถือว่าได้มาอัปเกรด ได้มาลองเปิดการ์ดอะไรดูนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็น อี พี อี พี ไปนะครับ เพื่อจะไต่แรงฟุตแชมป์ให้ไปถึงอันดับหนึ่ง แล้วก็รวมถึงไรเวอร์เราด้วยนะครับ ไรเวอร์กับฟุตแชมป์เนี่ย อ๋อ แต่คือเมื่อกี้ผมเล่นไรเวอร์นะ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้ากันครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตจัดไป บ๊ายบาย I see.